และสำหรับวันนี้ค่ะนาฬิกา AP รุ่นชาย Diamond Set ตัวเรือนและสายค่ะคุณผู้ชม เป็น Stainless Steel แท้ 100% สีทอง 24K ไม่ลอกแล้วก็ไม่ดำค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะ ทั้งความทันสมัย หรูหรา luxury ค่ะ และหน้าปัดล้อมเพชร CZ แบบเกรดพรีเมียมเลย ตัวหน้าปัดนะคะ ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นตัวกระจกที่เรียกว่า hardlex ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนด้วยค่ะ ส่วนตัวเครื่องค่ะ ผลิตโดย Japan Movement จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนและมั่นใจได้เลยค่ะว่ามาตรฐานเที่ยงตรง ระดับโลกค่ะ และการรับประกันสินค้าตลอดอายุ 1 ปีเต็มค่ะ และวันนี้ค่ะ นาฬิกา AP รุ่นชาย Diamond Set ค่ะ ประกอบด้วยนาฬิกาผู้ชาย 1 เรือน มูลค่า 1,990 บาท นาฬิกาผู้หญิง 1 เรือนค่ะ มูลค่า 1,990 บาท และเรายังแถมฟรีให้กับเซ็ตพรีเมียมผู้หญิงด้วย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอโรเดียมค่ะ ที่มาพร้อมกับจี้เพชรสวยๆ ของทาง CZ มูลค่า 590 บาท พร้อมกับกระเป๋าสตางค์แฟชั่นผู้หญิงมูลค่า 590 บาทด้วยกัน แต่คุณผู้ชายไม่ต้องน้อยใจค่ะ เพราะนี่เลยเรามีแถมเพิ่มให้กับเซ็ตพรีเมียมของคุณผู้ชายด้วยค่ะ แว่นตานะคะกัน UV มูลค่า 400 บาทค่ะ พร้อมกับกล่องแว่นตามูลค่า 390 บาท ไม่พอค่ะ เรามีผ้าเช็ดแว่นให้ด้วยอีก 100 บาทด้วยกัน และคุณสุภาพบุรุษค่ะ เรายังมีกระเป๋าสตางค์แฟชั่นผู้ชาย มูลค่า 590 บาทด้วย และวันนี้ค่ะ จัดเซ็ตโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ มูลค่าทั้งหมด 6,830 บาท ในวันนี้ใครยกหูโทรศัพท์มาตอนนี้ค่ะ ลดไปเลยเพียง 1,290 บาท ให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะ เบอร์โทรศัพท์
02-238-8989 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เจอกับพึ่งน้อยปรียพรค่ะ
พลอยไพลินฤทธิ์สำแดงค่ะ
แหมคุณผู้ชมการแต่งตัวของเรานะคะ ในยุคสมัยนี้นี่จำเป็นมากเลยยิ่งในยุคนี้นะ
ค่ะ
2020 เราต้องแต่งตัวให้ดูดี นอกจากเสื้อผ้าการแต่งกายที่จะดูดีแล้วนะคุณผู้ชม สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมพลอย
อะไรคะคุณเพิง
นาฬิกานั่นเองคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะด้านหน้าคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้เรานำนาฬิกาที่หรูหรา
จ้ะ
ดูดีดูมีระดับนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานแบบระดับโลกเลยนะพลอยกับนาฬิกา
ค่ะ
AP รุ่น Shine Diamond นั่นเองคุณผู้ชมดูสิคะความหรูหราของเขาความดูดีของเขาโอ้โห
ค่ะ สวยมาก
ใส่ไปยังไงใครก็ต้องมองอันนี้การันตีได้เลย
อ่ะมาดูเพราะจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอกจริงเพราะว่าวันนี้ดิฉันก็ใส่มาเลยค่ะขอเขาใส่มาเลยว่าถ้าเราใส่ขึ้นกับข้อมือผิวแบบเราเนี่ยมันจะเกิดไหม
เกิดสิคะ
บอกเลยค่ะว่าเกิดมากดูนะคะนี่แล้วความทองความเพชรของเขา
ว้าว
คือต้องบอกเลยค่ะว่าตัวเรือนของนาฬิกา AP รุ่นชายเดมอนเนี่ยเขาเป็นแบบ stainless steel 100% แล้วที่เราเห็นสีทองทองนะคุณผู้ชมคือทอง
ค่ะ
24K
โอ้โห
ที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะลอกจะดำไหมยังไงซื้อไปแบบไหนคุณจะได้มาตรฐานกลับไปแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วดูตัวดีไซน์ของเขานะตัวเรือนของเขาเรียบหรูทันสมัยเป็นแบบ luxury ค่ะตัวหน้าปัดเนี่ยเขาจะมีการล้อมด้วยเพชร CZ แล้วหน้าปัดความพิเศษของเขาเลยเขาเป็นนาฬิกาที่ใช้หน้าปัดที่เรียกว่า hardlex
ค่ะ
คืออะไรทนต่อแรงกระแทก
โอ้โห
ขีดข่วนโดนหินโดนอะไรพวกนี้เนี่ยคือ safe ปลอดภัยไม่มีริ้วรอย
สุดยอด
ไม่พอตัวเครื่องยังผลิตโดย Japan Movement ของประเทศญี่ปุ่นและมาตรฐานคือเที่ยงตรงระดับโลก
ค่ะ
การันตีแบบนี้นะคะตัวเรือนเขายังรับประกันตลอด1ปีด้วย
โอ้โห รับประกันยาวนานมากเลยคุณพลอยค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ นอกจากคุณภาพระดับโลกแบบที่คุณพลอยพูดอยู่ขนาดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
แน่นอนรายการนี้คุณผู้ชมค่ะจะมาด้วยความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาแต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมทราบก่อนนะคะ ว่าวันนี้สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ
เพราะอะไรถึงจำกัดรู้ไหมพลอย
ทำไมคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณจะได้สินค้าถึง 8 ชิ้นด้วยกัน
ไม่ใช่แค่นาฬิกาอย่างเดียวหรอ
ไม่ใช่แค่นาฬิกาอย่างเดียวคุณผู้ชมคุณพลอยคุณได้ถึง
ว้าว
8 ชิ้นด้วยกัน
ค่ะ
8 ชิ้นนี้มีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์นะคะ มาพร้อมกับนาฬิกาผู้ชาย 1 เรือนนะคะมูลค่า 1,990 บาท และก็นาฬิกาผู้หญิงอีก
ค่ะ
1 เรือนมูลค่า 1,990 บาท
และไม่พอค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะนอกจากนาฬิกาที่คุณจะได้ไปจะเป็นการแถมไปให้เรียกว่าเป็นเซ็ตพรีเมียมของคุณผู้หญิงเลยทั้งตัวจี้ค่ะที่เป็นสร้อยคอโรเดียมจี้เพชร
นี่
CZ คือเราสองคนใส่
ใช่เราใส่อยู่คุณผู้ชมค่ะ
อระอร่ำอลังมากๆนะคะอันนี้มูลค่า590 บาทไม่พอค่ะคุณสุภาพสตรีค่ะเราจะมีกระเป๋าสตางค์ให้กับคุณสุภาพสตรีไปด้วยแบบแฟชั่นมูลค่า590 บาทด้วยกัน
โอ้โห ยังไม่จบคุณผู้ชมมาดูที่ของแถมของคุณสุภาพบุรุษมั่ง
ค่ะ
ที่เราจะให้นะคะแว่นตาเท่ๆเลยค่ะกันรังสี UV ได้ถึง 400 นะคะคุณผู้ชมค่ะมูลค่า 400 บาท
ค่ะ
กล่องแว่นตาอีกมูลค่า 390 บาท มาพร้อมกับผ้าเช็ดแว่นนะคะมูลค่า 100 บาทค่ะ
นี่
แล้วก็จะมีกระเป๋าสตางค์แฟชั่นของคุณผู้ชายเนี่ยมูลค่า 590 บาท แถมเข้าไปให้ด้วย
โอ้โห
และรวมมูลค่าทั้งหมดนี้คุณผู้ชมอย่างที่พึ่งได้บอกไปว่ามัน 8 ชิ้นเลยนะ
ค่ะ
8 ชิ้นนี้เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ 1,830 บาท วันนี้คุณผู้ชมค่ะจ้องดีๆ และรีบยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้เลย เพราะทั้งหมดนี้คุณจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นแต่
โอ้โห อะไรคะ
พลอยขามีจำนวนจำกัดนะคะคุณผู้ชมหมดแล้วหมดเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีของแถมให้เยอะขนาดนี้เนี่ยเราต้องมีจำนวนจำกัดจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
1,290 บาท คุณได้ทั้งหมดนี้
เย
ที่วางอยู่บน้โต๊ะนี้เอาไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบยกหูโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
แล้วกดมาที่เบอร์นี้เลยค่ะ 022388989 คุณผู้ชมค่ะความคุ้มค่าเกิดขึ้นที่นี่แล้วจริงๆพลอยปกตินะคะจะไม่ได้เห็นนาฬิกาคุณภาพดีๆ
ค่ะ
AP รุ่นชายไดมอนด์เนี่ยกับราคา 1,290 บาท พร้อมกับของทั้งหมด 8 ชิ้นทั้งหมดนี้
โอ้โหนี่ไง ค่ะ
บนโต๊ะนี้แบบนี้แล้วคุณเนี่ยสามารถซื้อในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นเองปกตินะคะมูลค่ารวมกันเนี่ยอยู่ที่
อืม
6,830 บาท
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชายก็ใส่ได้ คุณผู้หญิงก็มีอยู่ในเซ็ตด้วย
ใช
แล้วของแถมทั้งหมดนี้นะคะรวม
่
8 ชิ้นด้วยกันเนี่ย 1,290 บาท หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆอีกแล้วค่ะพลอยค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะรีบยกหูโทรศัพท์
แน่นอนค่ะ
แล้วกดเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ เอางี้ดีกว่าพลอยขอให้ดูดีกว่านะคะ เพราะหลายคนจะถามว่าเอาแล้วอย่างมีทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณพึ่ง ขนาดแต่ละขนาดเนี่ยแตกต่างกันไหม
ค่ะ
มาดูกันที่คุณสุภาพบุรุษก่อนเลยพลอยขออนุญาตนะคะ นี่ดูหลายคนเนี่ยจะเป็นกังวลใจว่าเวลาซื้อนาฬิกาออนไลน์หรือว่าทางทีวีเนี่ยใส่แล้วมันจะเข้าพอดีกับข้อมือไหม
อืม
บอกขนาดเลยค่ะว่าตัวขนาดของหน้าปัดนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์ขนาดของคุณสุภาพบุรุษคือ 37 มิล37 มิลนี่คือเป็นมาตรฐานการออกแบบแล้วไม่ว่าจะข้อมือเล็กข้อมือกลางหรือข้อมือใหญ่ สามารถใส่แล้วก็เข้ากับทุกๆคนได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะตัวเรือนที่เราบอกแล้วว่าตัวเรือนสายของเขาเนี่ยเป็นสายที่เรียกว่าสายสแตนเลสสตีล
ใช่ค่ะ
100% สีทองที่คุณผู้ชมเห็นเป็นทองที่เรียกว่าทอง 24K 24K ดียังไงคือคุณจะไม่ต้องกังวลว่ามันจะลอก มันจะดำไหมสีมันจะเปลี่ยนไหมสีมันถูกเซตมาแบบนี้แล้วเพราะมันคือทอง
อืม
24K ค่ะแล้วตัวด้านในค่ะตัวรอบก่อนตัวรอบเรือนของนาฬิกาคุณผู้ชายนะคะจะเป็นตัวที่มีเพชรล้อมซึ่งเพชรตัวนี้เขาเรียกว่าเพชร CZ แล้วมองไปถึงด้านในคุณผู้ชมคือของจริงเนี่ยบอกสวยมากดูแพงมากจริงข้างในเป็นตัวเลขโรมันคือคลาสสิกมากเอาเป็นว่าใส่ไปเมืองนอกใส่ไปต่างประเทศก็ดูหรูดูแพงหลักล้านแน่นอน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ด้านหลังค่ะหลายคนจะถามว่าตัวสายเป็นยังไงคะคุณพลอยคุณพึ่งตัวสายนะคะเป็นสายที่เรียกว่าจูบิลี่จูบิลี่คืออะไรคือเป็นรูปแบบสายของนาฬิกาชั้นดังระดับโลกหลายๆแบรนด์ที่เขาใช้ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเป็นแบรนด์ระดับโลกนี่คือสายแบบนี้นี่มีหลักล้านนะคะมีหลักล้านนะนี่คือคุณสุภาพบุรุษอ่ะ ทีนี้คุณสุภาพสตรีขนาดไหนคุณพลอยคุณพึ่งมาดูค่ะ คุณสุภาพสตรีพลอยเอามาเทียบเลยละกันอ่ะคุณสุภาพสตรีคือด้านนี้ค่ะ ขนาดของตัวหน้าปัด คุณสุภาพสตรี AP รุ่นชายไดมอนด์คือขนาด 27 มิล คุณสมบัติเหมือนกันค่ะ ทั้งตัวเรือน ทั้งสายเป็นสแตนเลสสตีล 100%สีทอง 24K ไม่ลอกไม่ดำ เลขโรมัน หน้าปัด CZ ที่เป็นเพชรนะคะ แล้วที่สำคัญคือใส่แล้วมันสวย คือดูผิวพลอย พลอยเป็นผิวสีแทนไปทางเข้มเลยจ้ะคือดิฉันยังทาบกับผิวตัวเองแล้วใส่แล้วมันยังขึ้นยังขับผิวเลย
ใช่ โอ้โห
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสีผิวแบบไหนพลอยบอกเลยค่ะว่าใส่นาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์คือสวยรวยและดูแพงมาก
จริงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ความหรูหรานี้ต้องให้เขากับแบรนด์นี้เลยนะคะนาฬิกา
ค่ะ
AP รุ่นของชายไดมอนด์นั่นเอง พอมาถึงความคงทนบ้าง เวลาคุณผู้ชมเนี่ยใส่นาฬิกาเป็นเหมือนพึ่งไหมคะ
ค่ะ ยังไงคะ
ชอบเอามือไปกระแทกใส่นู่นใส่นี่
โอ้ยจริง
คือเราไม่ได้ตั้งใจคุณผู้ชมค่ะบางทีเนี่ยมือเราก็ต้องมีการขยับ
ค่ะ
ก็ต้องมีการ movement ทำนู่นทำนี่
ใช่
หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยสำคัญมากคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญนะคะนาฬิการุ่น AP ตัวนี้นะคะ เวลาคุณไปกระทงกระแทกอะไร รับรองเลยว่าไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอนเพราะตัวนี้แข็งแรง
อืม ค่ะ
ทนทาน
โอ้โห
กันความร้อนได้ด้วยนะคุณ
อุ๊ยนี้ดี
และที่สำคัญดีไปกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะสามารถกันน้ำได้ลึก 10 เมตร
คือใส่ดำน้ำได้เลยนะ
คุณผู้ชมสระว่ายน้ำทั่วไปนี่คือแค่ 2 เมตรลึกสุดนะ
เออ ค่ะ
2 เมตร 2 เมตร 50 นี่คือลึกสุดแล้วเนี่ยนาฬิกาของเรานะคะ
ใช่
AP รุ่นชายไดมอนด์เนี่ยสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตรด้วยกัน
โอ้โห สุดยอด
และความแข็งแรงทนทานนะคะกันแรงกระแทกแรงๆกันแรงแบบรอยขูดขีดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ของเขานะคะเป็นมาตรฐานแบบ Hardlex
โอ้โห
Hardlex คืออะไรคุณผู้ชมลองคิดดูเพชรเนี่ยระดับ 10 Hardlex เนี่ยคือระดับ 8ความแข็งแรงของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับเพชรมากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้ ค่ะ
8 9 10 นิดเดียวเองอะ
นิดเดียว
นี่ไงถึงบอกว่าทำไมนาฬิกาของเรานะคะ AP รุ่นชายไดมอนด์เนี่ยถึงแข็งแรงทนทานและกันรอยขูดขีดที่หน้าปัดดีเยี่ยม และแถมกันน้ำได้ลึก 10 เมตรด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เอาไปว่าคือคุ้มแต่คุณพึ่งขายยังไม่หมด
จริงค่ะ
คือเราบอกว่าวันนี้มาใครที่ดูแล้วเปลี่ยนแล้วไม่โทรนี่คือพลาด
จริง
กลับมาอาจจะไม่มีสินค้านาฬิกาดีๆรุ่นชายไดมอนด์ให้คุณอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะเมื่อกี้ที่พลอยพูดถึงตัวเรือนของเขาเรารู้แล้วถ้าเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคุณพึ่ง มาตรฐานต่างๆ ถ้าเขาจะผลิตอะไรออกมาสักอย่างมาตรฐานต้องดีที่สุด
จริงค่ะ
ไม่มีมาตรฐานเกรดต่ำกว่านั้นแน่นอน แล้วความสุดยอดของนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์คืออะไร เขาบอกเลยว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะคะ ผลิตโดย Japan Movement ของประเทศญี่ปุ่น
ว้า
มาตรฐานคือเอาเลยว่าเที่ยงตรงระดับโลก
ว โอ้โห
แล้วนี่ใบที่พลอยถืออยู่คุณผู้ชมค่ะ อยากให้คุณได้เห็นชัดๆ ใบนี้คือเรากล้ารับประกัน หลายๆแบรนด์ที่บอกว่าซื้อนาฬิกาไปดีสุดยอดแต่ไม่มีการรับประกันพังขึ้นมาคุณจ่ายเงินฟรี
อือหือ
แต่ว่าวันนี้นาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์ของเรารับประกันเมื่อคุณซื้อไป นับไปเลยจากวันที่คุณได้คือตัวเรือนจะรับประกันให้ 1 ปีเต็ม
โอ้โห
สุดยอดมากๆ ฉะนั้นนะวันนี้พลอยบอกว่าได้ไปก็คุ้มแถมเหมือนเขาเราดูแลคุณตลอดชีวิต1
จริงค่ะ
ปีเลยอะ
โอ้โหแล้วยิ่งของแถมคุณผู้ชมค่ะคุ้มและจุมากในเรื่องของของแถมวันนี้ที่คุณจะได้ไป
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่านี่เดี๋ยวปัดนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ดูว่าที่ดิฉันใส่อยู่
สร้อยสวยจี้สวย
ถ้าให้ซื้อคงไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อนี่
ไม่ได้ซื้อนี่สวยมากดูของคุณพึ่ง
ใส่2คนเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วดูใส่ได้กับทุกชุดนี่คือแค่ของแถมของคุณสุภาพสตรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสวยมาก
ที่เราจะแถมสวยไหมคะ
สวยแล้วมันเป็นเหมือนแบบทรงหยดน้ำมาก
ใช่แล้ววิบวับวิบวับเลยนะคะ
วิวับนี่คือน้องจะบอกนะคะว่าน้องเนี่ยแอบไปสืบทราบมาว่าตัวสร้อยเขาเรียกว่าเป็นสร้อยแบบโรเดียม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นจี้เพชรที่เป็นจี้แบบ CZ คือเม็ดเต็มๆไม่ได้เอาเพชรเล็กๆๆๆมารวมกัน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแม่คือไม่ว่าจะเป็นผิวพลอยผิวคุณพึ่งใส่ไปยังไงคือเกิดใส่แค่สร้อยตุ้มหูพ็อปเอาลงเลยจ้ะ
แล้วนี่คือแค่ของแถมของคุณสุภาพสตรี
ค่ะ
ของคุณผู้หญิงของแถมของคุณผู้ชายคุณผู้ชมค่ะรับรองเลยว่าตื่นตาตื่นใจและอยากได้มากสิ่งที่เราจะแถมนะคะนี่ค่ะสิ่งแรก
ว้าว
คือแว่นสำหรับคุณสุภาพบุรุษค่ะ
แต่คือคุณผู้หญิงใส่คือโอ๊ยมันดี
สวยไหม
เข้ามากคือขึ้นมาก
ผู้หญิงใส่แบบแนวไหนลุคไหนคุณใส่แล้วคุณจะสวยอย่างแน่นอนสวยไหมคะ
อุ้ยเท่อะ เท่มากเท่มาก
นี่คือแค่ของแถมนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับของคุณสุภาพบุรุษยังไม่พอค่ะและยังมีของแถมเพิ่มให้คุณอีกด้วยแว่นตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะสามารถกรองรังสีได้ถึง
ค่ะ อะไรอีก โอ้ยสุดยอด
400 UV 400 คุณใส่ขับรถตามไม่เป็นต้อแน่นอน
แน่นอน
ใส่กันดงกันแดดเดินออกไปไหนเท่ๆเลยคุณผู้ชมค่ะแว่นตัวนี้ยังไม่พอค่ะคุณสุภาพบุรุษในเซ็ตเนี่ยที่เราจะแถมให้ก็มีกระเป๋านี่
ค่ะ อุ้ยนี่ดีนะ
กระเป๋าของคุณผู้ชายชอบอะไรแบบบางๆผู้ชายหลายคนใส่ชุดทำงานเนี่ยพลอยจะไม่ชอบพกอะไรกระเป๋าแบบตุงๆใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่
มันดูตุดใหญ่ไม่สวย
ใหญ่มากไม่สวยไม่สวย
ใส่กับกางเกงสแล็กตัวนี้กระเป๋าเขาบางมากและด้านในนะคะมีช่องใส่บัตรถึง4ช่องด้วยกัน
อ๋อ โอ้ยคือเหมาะมาก
และเปิดออกมานะคะมีช่องใส่ธนบัตรเนี่ยถึง3ช่อง
ค่ะ โอ้โห
อีก1ช่องเป็นซิปรูดปิดได้เพื่อใส่
อุ้ยใส่เหรียญใส่อะไรพวกนี้เนาะ
เพื่อใส่อะไรที่แบบสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้ก็รูดซิปปิดได้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ โอ้โห
3ช่องด้วยกันและบางบางบางเฉียบเลยคุณผู้ชมดูสิคะอันนี้คือของแถมของคุณสุภาพบุรุษ
ค่ะ ค่ะ
ของคุณสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยของแถมยังไม่พอมีของคุณสุภาพสตรีด้วย
มีอีกไหม คืนนี้จะบอกไงคะว่านอกจากที่จะได้ตัวเรือนสร้อยที่เป็นสร้อยคอโรเดียมแล้วนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่มูลค่า590คุณสุภาพสตรีอย่าน้อยใจเพราะเมื่อคุณผู้ชายมีกระเป๋าสตางค์ทางเราก็สปอร์ตที่จะ support กระเป๋าสตางค์ให้คุณผู้หญิงด้วยแล้วดูทรงสวย
สวยค่ะ
สวยขออนุญาตหยิบนิดนึงว่าบางจริงๆเหมือนกันนะคะ
ใช
บาง่มากๆฉะนั้นณวินาทีนี้เราบอกเลยว่าเซตนี้ที่เราจัดนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์ให้กับคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษนะคะโปรโมชั่นคือจัดเต็มกี่ชิ้นนะคะ
8ชิ้น
8 ชิ้น
นี่พยายามนับแบบโอ้โหทำไมแถม8ชิ้นคือแถมเยอะมาก
ค่ะ
นาฬิกาคุณภาพดีถ้าจะขายเดี่ยวๆจาก 1,990 แล้วเหลือ 1,290 แบบเรือนเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็ขายดีอยู่แล้วนะพลอย
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงได้ใส่คู่กัน
อืม
ใส่คู่กันเหมือนเสื้อคู่รักอะไรประมาณนี้เลยพลอยใส่คู่กันหรือบางทีเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยซื้อแล้วใส่เอง2เรือนก็ได้นะอีกเรือนก็แนวแบบเท่ๆได้ใช่คุณผู้ชมค่ะและทั้งหมดเนี้ย8
โอ้ยเราดี ค่ะ ใช่
ชิ้นด้วยกันสิ่งที่คุณจะได้ไปนะคะนาฬิกา AP รุ่นของชายไดมอนด์นะคะโปรโมชั่นค่ะนาฬิกาผู้ชายเนี่ย1เรือนมูลค่า
ค่ะ
1,990 บาทนะคะพร้อมกับนาฬิกาผู้หญิงอีก1เรือนมูลค่า
ค่ะ
1,990 บาทค่ะ
ค่ะและอย่างที่เราบอกว่าแถมแน่ๆเซตพรีเมียมคุณผู้หญิงย้ำอีกครั้งนะคะว่าแถมฟรีสร้อยคอโรเดียมจี้เพชร CZ มูลค่า590 บาทกระเป๋าสตางค์แฟชั่นแบบคุณผู้หญิงเลยพร้อมทั้งเป็นเซตแบบนี้อีก590 บาท
ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะและยังมีเซตพรีเมียมของคุณสุภาพบุรุษด้วย
และค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงจัดแน่นขนาดนี้แล้วผู้ชายก็ต้องแน่นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะแว่นตากันรังสี UVA ได้ถึง400เนี่ยมูลค่า400
ค่ะ
บาทนะคะกล่องใส่แว่นตามูลค่า390 บาทผ้าเช็ดแว่นอีก100 บาทยังไม่พอกระเป๋าสตางค์แฟชั่นผู้ชายอีกมูลค่า590
อือหือ
บาทและทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ8ชิ้นด้วยกันบนโต๊ะนี้ในเซตที่คุณจะได้ไปเนี่ยรวมมูลค่าอยู่ที่ 6,830 บาทแต่วันนี้ถ้าคุณกดให้ทันและกดให้ไวคุณจะจ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นเอง
อือหือ
ย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ 1,290 บาทคุณได้ไป
ค่ะ
8 ชิ้น
สุดยอด
ทั้งหมดนี้เลยนะคะบนโต๊ะนี้เอาไปเลยคุณผู้ชมค่ะในราคา
ค่ะ
1,290 บาทนะคะรีบกดเข้ามาตอนนี้เลยสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ 022388989
และสำหรับวันนี้ค่ะนาฬิกา AP รุ่นชาย Diamond Set ตัวเรือนและสายค่ะคุณผู้ชมเป็นสแตนเลสสตีลแท้ 100% สีทอง 24K ไม่ลอกแล้วก็ไม่ดำค่ะ มาดูในส่วนของดีไซน์ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะทั้งความทันสมัยหรูหรา luxury ค่ะและหน้าปัดล้อมเพชร CZ แบบเกรดพรีเมียมเลยตัวหน้าปัดนะคะตัวกระจกเนี่ยจะเป็นตัวกระจกที่เรียกว่า hardlex ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนด้วยค่ะส่วนตัวเครื่องค่ะผลิตโดย Japan Movement จากประเทศญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนและมั่นใจได้เลยค่ะว่ามาตรฐานเที่ยงตรงระดับโลกค่ะและการรับประกันสินค้าตลอดอายุ 1 ปีเต็มค่ะ และวันนี้ค่ะนาฬิกา AP รุ่นชาย Diamond Set ค่ะประกอบด้วยนาฬิกาผู้ชาย 1 เรือนมูลค่า 1,990 บาทนาฬิกาผู้หญิง 1 เรือนค่ะมูลค่า 1,990 บาท และเรายังแถมฟรีให้กับเซ็ตพรีเมียมผู้หญิงด้วย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอโรเดียมค่ะ ที่มาพร้อมกับจี้เพชรสวยๆ ของทาง CZ มูลค่า 590 บาท พร้อมกับกระเป๋าสตางค์แฟชั่นผู้หญิงมูลค่า 590 บาทด้วยกัน แต่คุณผู้ชายไม่ต้องน้อยใจค่ะ เพราะนี่เลยเรามีแถมเพิ่มให้กับเซ็ตพรีเมียมของคุณผู้ชายด้วยค่ะ แว่นตานะคะกัน UV มูลค่า 400 บาทค่ะ พร้อมกับกล่องแว่นตามูลค่า 390 บาท ไม่พอค่ะ เรามีผ้าเช็ดแว่นให้ด้วยอีก 100 บาทด้วยกัน และคุณสุภาพบุรุษค่ะ เรายังมีกระเป๋าสตางค์แฟชั่นผู้ชาย มูลค่า 590 บาทด้วย และวันนี้ค่ะ จัดเซ็ตโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ มูลค่าทั้งหมด 6,830 บาท ในวันนี้ใครยกหูโทรศัพท์มาตอนนี้ค่ะ ลดไปเลยเพียง 1,290 บาท ให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นค่ะ เบอร์โทรศัพท์
02-238-8989 คุณผู้ชมค่ะโทรทันกันไหมคะต้องรีบโทรหน่อยนะเพราะตอนนี้เนี่ยสายเราแน่นมาก
ใช่ค่ะ
ต้องย้ำว่าสายเราแน่นมากว่าคุณจะไม่หาความคุ้มค่าแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
คุณลองคิดดูนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณจะต้องได้นาฬิกาสักหนึ่งเรือน
อืม
คุณภาพดีๆแบบมาตรฐานระดับโลกเลยนะ
ค่ะ
เรือนหนึ่งดีๆเลยนะราคาแบบน้อยสุดเลยหลักหมื่นแน่นอน
แน่นอน
กลางๆก็หลักแสนแพงสุดก็คือหลักล้าน
ค่ะ ถูก
แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะ2เรือนด้วยกันที่คุณจะได้ไปทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
ค่ะ
และในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทพร้อมกับของแถมแน่นขนาดนี้นะคะยกหูโทรศัพท์ตอนนี้แล้วกดเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยรับรองได้เลยว่าคุณได้ของไปคุณต้องน้ำตาไหลกับความคุ้มค่าอย่างแน่นอน
ค่ะ อ่ะงั้นเรามาตอกย้ำความคุ้มค่าค่ะ คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเรือนของนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์คุณผู้ชมมาดูอีกครั้งเพราะเบรกสุดท้ายแล้วถ้าไม่โทรตอนนี้โทรหลังจากนี้หมดไม่มีแล้วนะ ห้ามงอแงกับเราเด็ดขาดอ่ะมาดูค่ะว่าตัวเรือนนะคะของนาฬิกา AP รุ่นชายไดมอนด์หน้าปัดขนาด 37 มิลไม่พอค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยล้อมด้วยเพชร CZ แล้วด้านในนะคะเป็นตัวเลขแบบโรมันคือสวยคลาสสิกใส่ไปที่ไหนก็ดูแพงดูหรูแน่นอน
ค่ะ
ส่วนด้านหลังค่ะของคุณสุภาพบุรุษก็เป็นสายที่เราบอกแล้วว่าเป็นสายเรียกว่าจูบิลี่
อือหือ
คืออะไรคือสายที่แบรนด์ชั้นนำระดับโลกของนาฬิกาหลาย ๆ ยี่ห้อเขาดีไซน์นาฬิกาที่มีสายแบบนี้กัน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นคุณใส่แล้วพลอยบอกเลยว่าไปงานแต่งงานวัดงานราชงานหลวงคุณใส่แล้วเกิดทุกคนแน่นอน นี่คือคุณสุภาพบุรุษสวยขนาด 37 มาดูคุณสุภาพสตรีบ้างค่ะ ให้เห็นกันแบบแพ็คคู่เลย เพราะว่าคุณสุภาพสตรีนั้นนะคะ เป็นขนาด 27 27 มิลค่ะ แล้วเป็นขนาดที่สวย สวมใส่พอดีกับข้อมือนี่พลอยทาบให้แบบนี้ คุณผู้ชมลองดู ทาบให้คือไม่ว่าจะเป็นข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ยังไงก็ดูไม่ตัน ใส่ยังไงก็ดูสวย ใส่ยังไงก็ดูเข้ากันนะคะ แล้วก็อย่างที่พลอยบอกไปว่าเรียบหรูดู luxury มีการล้อมเพชรด้วย CZ คือใส่ไปถ้าที่ไหนมีแสงไฟถ่ายรูปนี่ยกนาฬิกาขึ้นมาทาบได้เลย ยังไงก็เกิดทุกคนแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ และเรื่องของความคงทนทนทานนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เวลาเราใส่นาฬิกาข้อมือเนี่ย
ค่ะ
ขยับหยิบนู่นหยิบนี่มันต้องมีการกระแทกบ้างแหละ
ใช
นาฬิกาที่คุณภาพไม่ดีนะคะ
่
หน้าจอโอ้โหเป็นรอยขูดขีดเต็มไปหมดเลย
เต็มเลย
บางครั้งกระแทกแรงๆถึงขั้นแตกเลยนะคุณแต่นี่คุณผู้ชมค่ะ
ใช่
มาตรฐานนาฬิกา AP รุ่นของชายไดมอนด์นะคะ
ค่ะ
หน้าปัดกระจกของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานแบบ hard เหล็ก คือแข็งแรงทนทาน กันน้ำได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่แบบลึกได้ถึง 10 เมตรด้วยนะยังไม่พอกันความร้อนกันรอยขูดขีดได้ด้วย
โอ้โห
นี่ไงคะเขาถึงบอกว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกที่คุณจะต้องไว้วางใจเลยนะกับนาฬิการุ่นของชายไดมอนด์และทั้งหมดนี้นะคะพร้อมกันเลยของแถมทั้งคุณสุภาพบุรุษ
ค่ะ สุดยอด ค่ะ
และก็คุณสุภาพสตรีที่คุณจะได้ไป และพร้อมกับนาฬิกาถึง 2 เรือนด้วยกันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ตั้งใจฟังเลยนะคุณผู้ชมค่ะนาฬิกา AP รุ่นของชายไดมอนด์นาฬิกาผู้ชาย 1 เรือนค่ะมูลค่า 1,990 บาท พร้อมกับนาฬิกาผู้หญิงอีก
ค่ะ
1 เรือนมูลค่า 1,990 บาทนะคะ
ค่ะ และแน่นอนค่ะ แถมฟรีไปเลยเซ็ตพรีเมียมของคุณผู้หญิงนะคะสร้อยคอโรเดียมจี้เพชร CZ มูลค่า 590 บาท กระเป๋าสตางค์ค่ะ แบบแฟชั่นของคุณสุภาพผู้หญิง สุภาพสตรีเลยก็คือมูลค่า 590 บาทค่ะ
และเซตของคุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพบุรุษไม่แพ้อย่างแน่นอน
แน่นอน
แน่นเหมือนกันค่ะแว่นตาคุณผู้ชมค่ะด้านหน้านะคะกันรังสี
ค่ะ
UV ได้ถึง 400 มูลค่า 400 บาท กล่องแว่นตา 390 บาท ผ้าเช็ดแว่น 100 บาท มาพร้อมกระเป๋าสตางค์แฟชั่นคุณสุภาพบุรุษ มูลค่าอีก 590 บาท รวมทั้งหมดนี้นะคะ8
ค่ะ
ชิ้นด้วยกันมูลค่ารวมอยู่ที่ 6,830 บาท วันนี้ถึงบอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ 1,290 บาทที่คุณจะได้ไปที่คุณจะซื้อได้ในราคานี้
ค่ะ
1,290 บาท แต่ได้ทั้งหมดนี้เลย
อืม
8 ชิ้นด้วยกัน รีบโทรเข้ามาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ
ค่ะ
022388989 กดมาให้ทันกดมาให้ไวนะคะเพราะสินค้าเนี่ยหมดแล้วหมดเลยจริงๆเราสองคนไม่โกหกอย่างแน่นอน
ไม่โกหกค่ะ
ถ้าครั้งหน้าคุณผู้ชมเห็นเราสองคนแน่นอนเลยว่าเราก็จะเอาสินค้าคุณภาพดีๆมาฝากเช่นกันนะคะแต่วันนี้กดโทรมาก่อนนะคะตอนนี้และครั้งหน้าเราสองคนจะเอาอะไรมาฝากต้องติดตามวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ